ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเมืองทองหนึ่งย่านถนนแจ้งวัฒนะนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้มาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำไปกับโกกิ คณะกรรมการของเราทั้ง สาม ท่านคุณกวิน จงเลิศเจษฎาวงศ์เชฟนานา จงเลิศเจษฎาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์ เลือกครับ ไก่เคจุนไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ spicy ไก่มาล่า ไก่ทอดหน้าโรงเรียน Let's go
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรา คุณมะตูม ได้รับโจทย์เป็นไก่ทอดหน้าโรงเรียน ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ
เอาไก่สานาสองขีด ไข่ไก่หน่อยค่ะสามฟอง ขอบคุณค่ะ ซื้อแป้งทอดกรอบโกกิหน่อยค่ะ
หลังจากซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณมะตูมก็ไปหยิบเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ และก็นำมาเทใส่ภาชนะเตรียมไว้คู่กับแป้งประกอบอาหารตราโกกิ จากนั้นก็เริ่มทุบสันในไก่ที่ซื้อมาให้ทั่วทั้งชิ้น เสร็จแล้วก็นำมาเสียบไม้ โรยด้วยเกลือและพริกไทยให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นก็นำไปคลุกกับแป้งประกอบอาหาร แล้วก็นำไปจุ่มกับไข่ไก่ที่ตีพอแตก และก็นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดให้ทั่วทั้งชิ้น และตอนนี้คุณมะตูมก็นำไก่ลงไปทอดแล้วนะครับ และแล้วไก่ทอดหน้าโรงเรียนของคุณมะตูมก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
ไก่ทอดหน้าโรงเรียน
ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าทำเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่ามั่นใจในรสชาติมากๆเลย อร่อยค่ะ
เอาละครับ นี่ นี่ฮะ
เกล็ดยังแบบเม็ดโตๆอยู่ แล้วก็สีเหลืองทองแบบนี้เลย ข้างในไก่นุ่มจริงๆ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือทำเก่งมาก
เปิดร้านเถอะ
โอ้โห
ทำได้ดีมากเลย ชิ้นมันโตเสร็จอ่ะ กินเข้าไปแล้วมันเต็มปากเต็มคำอ่ะ
อืมนี่คือไก่ทอดหน้าโรงเรียนคุณมะตูม
เอาละครับคุณผู้ชม และก็ถึงเวลาสำคัญนะครับ ที่เราจะทราบผลแล้วล่ะครับว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการเรามากที่สุด เริ่มจากอันดับที่ ห้า กับเมนูไก่มาล่าของคุณปานพิมพ์นั่นเองครับ อันดับที่ สี่ ไก่ทอดหาดใหญ่ของคุณนัดดา ที่ สาม ไก่สไปซี่ของคุณรัศมี อันดับที่ สอง ครับ เมนูไก่เคจุ้นของคุณชยานิดครับและเมนูที่กรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเราเป็นอันดับหนึ่งคือไก่ทอดหน้าโรงเรียนของคุณมะตูมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้านะครับ เรายังมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิที่ตลาดเสรีสองย่านถนนเจริญกรุงนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีโจทย์เมนูอะไร และเมนูไหนที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ